ก็ห่างจากสนามบินเนี่ยเพียงแค่15 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะ อันนี้ผมเดินอยู่ในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดินนะ นี่ก็มาเก็บภาพ ให้ท่านชมนะครับ เราจะเดินไปในส่วนของท้ายแปลงกัน เกือบแล้วครับอีกนิดนึง วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งเจ้าของทรัพย์นะครับให้เกษตรกรเขาเช่านะ ทำนา นี่ ก็ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะ ที่เห็นเกษตรกรเขาเช่านะ เนื่องจากว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยพื้นที่ทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่านะ ก็เลยปล่อยให้เกษตรกรเช่าเนี่ยนะครับแต่พื้นที่เนี่ยในส่วนเนี้ยที่ผมเข้าไปดูในส่วนของกรมที่ดินนะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะนั่นย่อมหมายความว่าสามารถที่จะ ปลูกบ้าน เป็นลักษณะเป็นหอพักหรืออาจจะเป็นบ้านจัดสรรได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะครับก่อนหน้านี้โครงการนะครับมาขอซื้อในส่วนของพื้นที่เกษตรตรงนี้นะรู้สึกว่าจะขายไร่ละ5 ล้านทีนี้เจ้าของเขาไม่ขายนะครับ นี่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วก็ในส่วนของด้านหน้ามาชมนิดนึง ติดคลองชลประทานครับ นี่นะ เนี่ยมีน้ำไหลตลอดเลยแล้วก็ในส่วนของถนนเป็นถนนลาดยาง2เลนนี่ฝั่งนี้เลยนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นถนนคันคลองนะก็สามารถ วิ่งไปในตัวเมือง เชียงใหม่หรือไปที่สปุงหรือสันป่าตองได้นะด้านหน้าเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาชมในส่วนของหน้าแปลงที่ดิน หน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะครับความกว้างนะครับ ตั้งแต่กำแพงนะครับปึ๊บมาชนฝั่งนี้นะความกว้างอยู่ที่52เมตรนะครับในส่วนของหน้าแปลงที่ดินนะ แล้วก็ความลึก154เมตรนะครับด้านหลังของเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะปลูกมะพร้าวนะเมื่อกี้นี้ผมก็โดนขึ้นบินเนี่ยเพื่อที่จะเก็บภาพในส่วนของรายละเอียดรอบๆนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้ชมในส่วนของภาพมุมสูงเนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยในการตัดสินใจนะ แล้วก็ ในส่วนของ ถนนด้านหน้า ผมแจ้งแล้วนะครับติดกับถนนลาดยางนะครับ2เลนแล้วก็ฝั่งนู้น โครงการบ้านจัดสรรมาขอซื้อปรากฏว่าเจ้าของทรัพย์เขาไม่ขายนะ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับราคาอยู่ที่ตารางวาละ 11,000 นะครับ ในเนื้อที่ทั้งหมด5ไร่กับ 191 ตารางวาเนี่ยนะครับ นี่นะเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปนู่นเลยฮะ ไปสุดท้ายแปลงที่ดินเลย เนี่ยนะ ก็ ถามว่าจากแปลงที่ดินเนี่ยนะครับไปศูนย์ราชการหางดง ไปที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจไฟฟ้าป่าปาไปรษณีย์เนี่ย น่าจะ เดินทางเพียงแค่ 5-10 นาทีนะเพราะว่าห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยเพียงแค่2.5 กิโลเองนะครับไม่ไกลนะ นี่นะดูดิ โหข้าว ถ้าเกิดมันสูงกว่านี้ผมคิดว่าข้าวมันน่าจะสวยนะ ตรงนี้เป็นกำแพง เนี่ยนะ โอ้สังเกตง่ายมากเลยในส่วนของแปลงที่ดิน แล้วก็ตรงเนี้ย เดินมานี่ก็ น่าจะใกล้ ในส่วนของกลางแปลงกลางแปลงก็น่าจะประมาณนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นกำแพงนะครับ โอ้ดูง่ายมากนะในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะ ปึ๊บโอเค ก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลย ก็สามารถยกหูคุยกับเจ้าของทรัพย์ได้เลยนะ ก็เจ้าของทรัพย์ มีโทรมาคุยประมาณวันสองวันเนี่ยแหละครับเพราะว่าท่านเองท่านก็อยากจะขายเนาะเนื่องจากว่า เจ้าของทรัพย์เนี่ยอายุท่านก็เยอะแล้ว ก็อยากจะแบ่งขายออกไปบ้างเพราะว่าท่านก็มีที่ดินหลายแปลงนะครับ โอเคเรามาชมในส่วนของ แปลงที่ดินกันต่อ ความลึกผมแจ้งแล้วนะ154 เมตรนะครับ ที่ดินผมถือว่ากำลังเหมาะเลยนะถ้าเกิดว่า นักลงทุนนะครับ จะสร้างเป็นบ้านจัดสรรหรือสร้างเป็นหอพักเนี่ย ก็ลงทุนถมซะหน่อย หรือ อาจจะถมแล้วแบ่งล็อกขายเนี่ยผมถือว่าเหมาะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการเดินทางนะครับ เข้าเชียงใหม่เนี่ย น่าจะประมาณ15 นาทีนะเพราะว่าแปลงที่ดินห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างจากสนามบินเนี่ยเพียงแค่15 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะ อันนี้ผมเดินอยู่ในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดินนะ นี่ก็มาเก็บภาพ ให้ท่านชมนะครับ เราจะเดินไปในส่วนของท้ายแปลงกัน เกือบแล้วครับอีกนิดนึง ก็สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูหาป้าอัมพรได้เลยนะซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์นะครับเบอร์โทร 086-198-3426 ครับผม นี่ในส่วนของฝั่งนี้ ปลูกข้าวโพดครับนี่นะ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลูกข้าวโพดตรงนู้นจะเป็นบ้านจัดสรรเห็นไหมครับนะ ขึ้นเต็มเลย นี่สุดแล้วนะฮะ มาสุดแล้วครับ ปึ๊บ ตรงนี้เพื่อนบ้าน ปลูกมะพร้าวนะเมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยก็ชมในสวนภาพมุมสูงได้จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะของเราก็สุดตรงเนี้ยเนี่ยผมอยู่ท้ายแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่นะ ด้านหน้าดูวิวภูเขาด้วยครับโอ้โหสวยงามมากเลย เห็นไหมสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจโหเรียนเชิญเลย หน้าแปลงแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะ หน้าแปลงความกว้างนะครับอยู่ที่52เมตรนะครับ ส่วนความลึกเนี่ยฮะเลาะกำแพงมาเลยปื๊ดมาถึงตรงนี้อยู่ที่154เมตรนะ เนี่ยนะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่309เมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอน 1,000,000% นะสำหรับนักลงทุนเนี่ย ตามที่ผมแจ้งเนาะท่านอาจจะถมเนี่ยจากนั้นเสร็จท่านก็แบ่งล็อกขายหรือโครงการบ้านจัดสรร ก็ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะนะลงทุนถมซะหน่อยเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเหลืองนะที่ผมเข้าไปดูในส่วนของกรมที่ดินนะฮะ นี่ ท้ายแปลงแล้วครับนี่พา ให้ผู้ชมเนี่ยมาชมพร้อมๆกันเลยในส่วนท้ายแปลง รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เนี่ยนะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจเนี่ยหัวเรียนเชิญเลย อากาศกำลังร้อนเลยตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วครับ โอเคเราเดินกลับนะ เดินกลับ ก็พิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ ปึ๊บ ช่วงนี้บอกตรงนะ สำหรับท่านผู้ชม งานที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ ผมทำคลิปไม่ทัน บางแปลงผมก็ปฏิเสธไปก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าบางอำเภอเนี่ยผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าในส่วนของลำพูนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าผมทำเนี่ยผมก็ทำไม่หมดนะลำพูนมันก็เยอะนะลำพูนมี8อำเภอใช่ไหม ผมทำเพียงแค่6อำเภอ ผมก็ทำไม่ทันแล้วนะ โอเคเราเดิน ไปในส่วนของกลางแปลงที่ดินกัน นี่ แปลงที่ดินผมแจ้งแล้วนะ เจ้าของทรัพย์เนี่ยให้เกษตรกรเช่า คือเก็บค่าเช่าไม่แพงหรอกครับเพราะว่าดีกว่าปล่อยให้ที่ดินมันรกร้างว่างเปล่าไง แล้วถ้าเกิดที่ดินมันรกเนี่ย สุดท้าย ก็ต้องมาเสียเงิน ให้กับรถไถเพื่อที่จะปรับหน้าดินเนี่ยมันก็จะหลายตังค์นะ นี่นะ นี่ผมอยู่กลางแปลงที่ดินแล้วนะเห็นไหม ตรงนี้เป็นโรงเรียนหรือเปล่าโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงนี้เนี่ยนะ ปื้อเป็นไงครับ ถูกใจไหมถูกใจยกหูนะ เบอร์โทรของเจ้าของทรัพย์นะครับคุณป้าอัมพรนะ 186-198-3426 นะครับสามารถคุยแล้วก็สอบถามได้เลยเบื้องต้นเนี่ยราคาต่อตารางวานะครับอยู่ที่ 11,000 นะ ก็คิดออกมาต่อไร่อยู่ที่ 4,400,000 นะ เนี่ยนะทั้งหมด5ไร่กับ191ตารางวา โอเคนะครับผมตรงนี้เป็นท้ายแปลงนะ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับผม สวัสดีครับ อากาศกำลังเปรี้ยงเลย สุดยอดครับ ไปนะครับผม โชคดีไปฝนไม่ตกนะช่วงนี้ ถ้าฝนตกผมก็ทำงานลำบากนะ ปึ๊บ ไปนะครับ